สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนครับผมมื้อนี้กับพบพ้อกับบ่าวต้อม ชาแนลครับมื้อนี้บ่าวต้อม ชาแนลได้เมนูอีสานบ้านเฮาแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องครับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางไกลทางใกล้ทั้งกรุงเทพกรุงไทยครับฝั่งไทยฝั่งลาวหมู่เฮาเนาะ เมนูแซ่บๆมื้อนี้ที่บ่าวต้อมนำมาก็เป็นเมนูก้อยไข่มดแดงครับอุ้ยก้อยไข่มดแดงบ่าวต้อมไปแย่มามื้อวานนี่แย่มาได้ก็เอามาก้อยสู่พี่สู่น้องกินเลยมื้อนี้แซ่บๆครับ มาเบิ่งครับเบิ่งไกลๆโอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนคักเนาะ แซ่บคัก สำหรับผักกับผักแกล้มก็สิมีมาคือเก่าครับ เป็นผักสลัดเป็นผักอันต้นหอม อู้ยหัวหอมกู้ใหม่ๆเนาะกู้ใหม่ๆหัวใหญ่ๆเลยมื้อนี้ได้มาแต่โพนแต่โพนเฒ่าแม่เพิ่นปลูกอู้ แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันกับบ่าวต้อมครับสำหรับเมนูก้อยไข่มดแดงมื้อนี้มากับข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเก่าครับ อู้ย อดใจบ่อยู่แล้วครับ เอามาเว้าหลายเนาะสำหรับ เมนูแซ่บก็ คุยกับคำข้าวฮ้อนๆเลยมื้อนี้แซ่บๆนำกันครับมา อู้ลองเบิ่งลองเบิ่ง พี่น้องกรุงเทพกรุงไทย ภาคใต้ภาคล่างมีบ่น้อแนวนี้เนาะ แซ่บๆครับมา ของแซ่บอีสานบ้านเฮาครับ อืม อืม แซ่บครับ รสชาติออก นัวๆมันๆแน่ โอ้ ของแซ่บมื้อนี้ อืม ได้ของแซ่บมาสู่พี่สู่น้องมื้อ มาเอาผักสลัดคือเก่า อืม มีแต่ไข่ใหญ่ๆ สำหรับไข่มดแดงตัวนี้ก็บ่าวต้อมเป็นคนไปแหย่ครับ แหย่เอาออกเอาอันแม่มันออกเอาโตมันออกมาแบบเกือบร่อนเลยครับมีแต่ไข่อ่อยต่อยเลย อืม ได้ไข่มาแบบงามๆเลย เบิ่งครับ มีแต่ไข่สวยๆ อืม อืม แซ่บๆนำกันครับ แซ่บๆกับเมนูไข่มดแดง อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ อืม สำหรับไข่มดแดงนี่ พี่น้องหมู่เฮาว่าอัน เป็นหยังมันคือจังมีไข่น้อยไข่ใหญ่เนาะครับเนาะ บ่าวต้อมก็สิมาบอกความรู้ครับ สำหรับไข่มดแดงนี่ มันมีทั้งไข่น้อยมีทั้งไข่ใหญ่เนาะครับบ่แม่นว่า มันบ่ทันใหญ่ได้ไข่น้อย ไข่น้อยมันสิออก เวลามันออกไข่ออกเป็นโตมามันก็สิเป็นโตมดแดงครับ แต่ว่าสำหรับไข่ใหญ่นี่มันออกมามันสิเป็นโตแม่เป้งเนาะ พี่น้องก็คือสิเคยเห็นอยู่ครับโตแม่เป้ง อืม สำหรับไข่ใหญ่ๆมันสิออกมาเป็นโตแม่เป้งครับ แต่ว่าไข่น้อยๆนั่น ไข่ฝอยมันน่ะมันสิออกเป็นโตมดแดงครับ โตใหญ่ๆแบบนี้มันสิเป็นโตแม่เป้ง เหมือนยามมันบ่ออกมาแล้ว อืมแซ่บครับ สำหรับแม่เป้งก็แซ่บคือกันเด้ แซ่บคักคือกัน อืม อ่ะแซ่บครับแซ่บมื้อนี้ อืม ของแซ่บของเด็ด สำหรับมื้อนี้ก็ บรรยากาศอยู่ อยู่นำสวนยางครับ อยู่สวนยาง สวนยางก็สิมีป่าหญ้าอยู่ทางหลังบ่าวต้อมเนาะ เป็นหญ้าคา หญ้าคาเกิดแน่ พาพี่พาน้องมานั่งกินแซ่บๆอยู่ในป่าหญ้าคา แซ่บเลยมึง อืม ของแซ่บ สำหรับเมนูก้อยไข่มดแดงนี่ก็ ต้องกินกับข้าวเหนียวครับ เมนูแบบนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆมันจังค่อยแซ่บ เข้ากันดีปานหยัง อืม สำหรับเมนูแซ่บ อืม อืม ของแซ่บเลย อืม เมนูของแซ่บครับมื้อนี้ ฝากพี่น้อง สู่ขู่สู่คน เอฟ ซี บ่าวต้อมครับฝากกดแชร์ให้บ่าวต้อม Channel ครับ ซอยๆกันแชร์หน่อยเด้อ แชร์ให้บ่าวต้อม Channel ครับ บ่าวต้อม Channel ได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมครับ สำหรับเมนู ก้อยไข่มดแดงมื้อนี้ก็แซ่บคักครับ อืม เอา แซ่บคักแซ่บคัก ฝากพี่น้องซอยแซ่บ่าวต้อม Channel ครับ กดแชร์ให้บ่าวต้อม Channel เนาะ ครับสำหรับเมนูแซ่บเมนูนี้ก็เป็นก้อยไข่มดแดงแซ่บๆมื้อนี้ พาพี่พาน้องมากินอยู่สวนยางครับ แซ่บๆเลย มา ฝากพี่น้องซอยแซ่ ทุกท่านทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเมนูก้อยไข่มดแดง พบพ้อกันกับบ่าวต้อมในคลิปหน้าคลิปใหม่ได้เนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ